อ่าสวัสดีครับพี่เป้ แนะนำตัวเองเลยลูก
สวัส สวัสดีครับ เป้ภูษิตช้างแก้วมณีครับ Mister Rainbow Sky สมุทรปราการครับ
อืม number
number two ครับ เบอร์สองครับ
เป็นยังไงบ้างน้องเป้วันนี้ทำกิจกรรมแล้วก็ได้ข่าวว่าเข้าห้องดำมาหมาดๆเลยใช่ไหมลูก
ครับวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมของห้องดำนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเป็นการสัมภาษณ์ของคณะกรรมการนะครับ ให้รู้ถึงตัวตนของเรานะครับ แล้วก็เอ่อแคมเปญที่เราจะทำเพื่อสังคมในในใน community นี้ครับใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับก็สนุกดีถึงแม้ว่าจะเคยผ่านมาแล้วนะครับ
อืม
แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับ
กรรมการถามคำถามที่หนักหนาไหมลูก
เอาจริงๆ ส่วนใหญ่จะถามในคำถามไม่หนักหนาครับ แต่อยากรู้ว่าเราจะมีส่วนร่วมยังไงกับสังคมบ้าง แล้วก็ถามในเรื่องของตำแหน่งเป้ <laughs> เพราะว่ามีหลายตำแหน่งอะไรเขาก็กลัวว่าคนจะ
เออ หลายตำแหน่งระดับโลกก็มี
อ่าใช่แล้วเขาก็กลัวว่าเราเราจะทำยังไงให้รู้สึกว่าถ้าเรามาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยเราจะบอกบอกกับสังคมยังไงว่าเราเราช่วยเหลือสังคมทางด้านไหนในใน community ของฟ้าสีรุ้งครับ
อื
ใช่
ม ค่ะค่ะจะขอกำลังใจหน่อย
ครับ ครับ
ลูกพรุ่งนี้รอบ final
ครับยังไงนะครับเป้ก็ขอกำลังใจนะครับพี่น้องทุกคนนะครับในโซเชียลนะครับก็ช่วยเชียร์เป้ด้วยนะครับเบอร์ของเป้นะครับเบอร์ศูนย์สองครับเป้ภูษิตช้างแก้วมณีนะครับ Mister Rainbow Sky สมุทรปราการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องเป้มากค่ะ